แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกลับมาสร้างแรงสั่นสะเทือนให้วงการฟุตบอลอังกฤษอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเดินหน้าคว้าชัยชนะเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันอย่างร้อนแรงพร้อมโชว์ฟอร์มที่ทั้งดุดันมั่นใจและเต็มไปด้วยพลังความกระหายหลังเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่เหลือผู้เล่นเพียง 10 คนได้อย่างเด็ดขาดเกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่เป็นชัยชนะที่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง ความคิดและสภาพจิตใจของทีมผีแดงอย่างชัดเจนแฟนบอลทั่วโลกต่างตั้งคำถามว่า เกิดอะไรขึ้นกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ทำไมทีมที่เคยเป๋เคยขาดความสม่ำเสมอถึงกลับมาน่ากลัวได้ขนาดนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกของเกมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจอย่างชัดเจน พวกเขาเพรสสูงตั้งแต่แดนบนไม่เปิดโอกาสให้สเปอร์ได้ต่อบอลสบายๆการเคลื่อนที่ของผู้เล่นผีแดงดูมีแบบแผน มีความเข้าใจกันมากขึ้นต่างจากช่วงก่อนหน้านี้ที่เกมมักขาดความไหลลื่น ความกล้าในการเล่นบอลจังหวะเดียว การเติมเกมจากแบ็คและการยืนตำแหน่งที่รัดกุมทำให้เกมของยูไนเต็ดดูเป็นทีมที่สมบูรณ์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สเปอร์เองเริ่มเกมมาไม่เร็วพยายามใช้ความเร็วในแดนหน้าและการเปลี่ยนเกมเร็วเล่นงานแนวรับผีแดง แต่เมื่อเกมผ่านไปยูไนเต็ดเริ่มคุมจังหวะได้ทั้งหมด จุดเปลี่ยนสำคัญของเกมคือจังหวะใบแดงที่ทำให้สเปอร์ต้องเหลือผู้เล่น 10 คนซึ่งแม้หลายคนจะมองว่านั่นคือเหตุผลหลักของชัยชนะ แต่ความจริงคือต่อให้ไม่มีใบแดงเกมก็ยังอยู่ในทิศทางที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเหนือกว่าอย่างชัดเจน การครองบอลการเข้าทำและความเฉียบคมในพื้นที่สุดท้าย ล้วนบ่งบอกถึงทีมที่กำลังมั่นใจสุดขีด เมื่อสเปอร์เหลือผู้เล่นน้อยกว่า ยูไนเต็ดไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ พวกเขาเร่งจังหวะเกมใช้พื้นที่ด้านกว้างอย่างชาญฉลาด การขึ้นเกมริมเส้นทำได้อย่างต่อเนื่อง ปีกทั้งสองฝั่งขยับตำแหน่งสลับกันตลอด ทำให้แนวรับของสเปอร์ปั่นป่วน เกมรุกของผีแดงไม่ใช่การบุกแบบสเปะสปะ แต่เป็นการโจมตีที่มีโครงสร้าง มีการซ้อน มีการดึงตัวประกบ และมีการจบสกอร์ที่เด็ดขาด ประตูที่ได้ในเกมนี้สะท้อนถึงความหลากหลายของเกมรุกแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอย่างแท้จริง มีทั้งการเข้าทำจากเกมริมเส้นการทะลุช่องจากตรงกลาง และการยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษสิ่งที่เห็นได้ชัด คือผู้เล่นหลายคนมีความมั่นใจในการตัดสินใจมากขึ้น ไม่ลังเลไม่กลัวผิดพลาด นี่คือสัญญาณของทีมที่กำลังเชื่อมั่นในแนวทางการเล่น และเชื่อใจกันและกัน หากพูดถึงการตัดเกรดนักเตะเกมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งนัดที่หลายคนสอบผ่านอย่างสวยงาม ผู้รักษาประตูแม้จะไม่ได้เจองานหนักมาก แต่ทุกครั้งที่ต้องออกแรงเขาทำได้อย่างนิ่ง และมั่นคงการยืนตำแหน่งการอ่านเกม และการออกมาตัดบอลช่วยลดความกดดันให้แนวรับอย่างมาก แนวรับผีแดงเองก็เล่นด้วยความมั่นใจ การยืนลายกองหลังสูงขึ้นทำให้ทีมสามารถบีบพื้นที่แดนกลางได้ดี การสื่อสารระหว่างเซนเตอร์แบ็กดูชัดเจนขึ้น ไม่มีจังหวะหลุดตำแหน่งให้เห็นบ่อยเหมือนก่อน ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งคืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญ พวกเขาไม่เพียงทำหน้าที่เกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง แต่ยังเติมเกมรุกได้อย่างมีคุณภาพ การเปิดบอลจากด้านข้างมีความแม่นยำมากขึ้น การซ้อนตำแหน่งกับปีกช่วยให้เกมรุกไหลลื่นและสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง แดนกลางของยูไนเต็ดคือหัวใจของทีมในเกมนี้ การคุมจังหวะการตัดเกมและการเชื่อมบอลจากหลังไปหน้าทำได้อย่างยอดเยี่ยม มิดฟิลด์ตัวรับอ่านเกมได้ขาดคอยปิดพื้นที่อันตรายขณะที่มิดฟิลด์ตัวรุกมีอิสระในการสร้างสรรค์เกมมากขึ้น ผู้เล่นแนวรุกของผีแดงต่างแสดงให้เห็นถึงความกระหาย พวกเขาเคลื่อนที่ตลอดเวลาไม่ยืนรอบอลอย่างเดียวการเพรสซิ่งจากแดนหน้าทำให้แนวรับสเปอร์เสียบอลหลายครั้ง การจบสกอร์มีความเฉียบคมกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด กองหน้าตัวเป้าทำหน้าที่พักบอลและดึงตัวประกบได้ดี เปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมสอดขึ้นมายิงประตู นี่คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นมานาน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือสภาพจิตใจของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง4 นัดหลังดูเป็นทีมที่เล่นด้วยความเชื่อมั่นและความสามัคคี ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองไม่มีท่าทีลังเลหรือขาดความมั่นใจ แม้ในจังหวะที่เกมไม่เป็นใจพวกเขาก็ยังคงเล่นตามแผนไม่แตกตื่นนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด และเป็นคำตอบว่าทำไมผีแดงถึงกลับมาน่ากลัวอีกครั้ง ชัยชนะ 4 นัดรวดไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มาจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง การปรับแท็กติกให้เหมาะสมกับศักยภาพของนักเตะ และการสร้างบรรยากาศภายในทีมที่เป็นบวก นักเตะหลายคนที่เคยถูกวิจารณ์อย่างหนัก กลับมาเล่นด้วยความมั่นใจและทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง นี่คือสัญญาณของทีมที่กำลังฟื้นคืนชีพอย่างแท้จริง แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง ความหวังที่จะเห็นทีมรักกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็น แม้เส้นทางยังอีกยาวไกลแต่ฟอร์มการเล่นในช่วงนี้คือหลักฐานว่าทีมกำลังมาถูกทาง เกมกับสเปอร์ไม่ใช่แค่ 3 คะแนนแต่มันคือข้อความที่ส่งไปถึงคู่แข่งทุกทีมว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ตายและพวกเขาพร้อมจะทวงคืนความยิ่งใหญ่อีกครั้ง เมื่อมองไปข้างหน้าสิ่งที่ท้าทายคือการรักษามาตรฐานนี้เอาไว้ ความสม่ำเสมอคือสิ่งที่ยูไนเต็ดขาดหายไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากพวกเขาสามารถรักษาความเข้มข้น ความมุ่งมั่นและแนวทางการเล่นแบบนี้ได้ต่อเนื่อง ทีมผีแดงก็มีโอกาสกลับมาเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เกมนี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะเหนือสเปอร์ที่เหลือ 10 คนแต่คือภาพสะท้อนขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเรียนรู้จากความผิดพลาด กลับมาสร้างทีมใหม่ด้วยความอดทน และกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงเสียงเชียร์ในโอลด์แทรฟอร์ดที่ดังสนั่นคือหลักฐานว่าแฟนบอลรับรู้ถึงบางสิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้น บางสิ่งที่อาจนำพาผีแดงกลับสู่ยุคแห่งความยิ่งใหญ่อีกครั้งในอนาคตอันใกล้